แล้วมาดู Den her
Du kan se, den har det jo ikke godt.
No.
Så køber vi lige i Harald Nyborg.
Ja, køb nut.
Og køber nogle jern nogle.
Okay. Den der for skal leve.
Så kan vi... Ja, både, der ligger en rulle mere dernede.
Okay.
Dernede.
Ja.
Øh, så kan vi sætte ærter. Så, så køber vi sådan nogle jern nogle
อืม
ned i... Uh,
อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำรั้วให้ ให้
og så sætter vi dem ned i jorden.
Ja.
Bup, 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 hen, lige sådan med øh, til
Bønner.
bønner.
Ja. อันนี้เอาไว้ถั่วลันเตาตะปีนเนาะ หรือว่าก็ถั่วฝักยาวให้มันเลื้อยขึ้นค่ะ ตั้งเป็นแถวเลย อันนี้คือคือของที่นี่เนาะ มันก็สามารถใช้ได้ทุกปีนะคะ เขาจะมีหลักเนาะ หลักอันคือไม้ตรงนั้นเนาะ แต่ปีนี้ไม้มันพัง เดี๋ยวลุงจะต้องซื้อใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือเตรียมรั้วสำหรับถั่วแล้ว มีอีกเนาะ รั้วมันยังมีอีกตรงนู้นสีเขียวๆ ลุงวางไว้ตรงนู้นสีเขียวๆมันจะเป็นม้วนๆแบบนั้น บ้านเราก็เหมือนลวดหนามแหละค่ะรั้วเขาเรียกอะไร รั้วรั้วลวดหนามเหรอ เนี่ย เป็นรั้วได้เลย เอาไว้ไปใส่กิ่งไม้ ไว้ไปใส่ข้างถั่ว ที่เราจะให้มันขึ้น ให้มันเลื้อยตามรั้วของเรา อืม วันนี้ออกมาข้างนอก ดีที่ลมมันไม่แรง ดูต้นไม้ต้นนี้สิ สีสวยเนาะ สีสวยมากเลย สีม่วง ต้นไม้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน อยากมีแฟนไหม เหงาไหม อยู่คนเดียวน่ะ มีเซล มีเซล เซลเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน กับสีผัก เดินชมผัก อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา หอม แล้วก็มันฝรั่ง ดอกไม้ เห็นไหม สดชื่นจังเลย โม้ทุกวันเรื่องดอกไม้ อันนี้เริ่มออก ออกลูกแล้วนะ เห็นไหม ออกลูกแล้วเนาะ เยอะเลย ปีนี้เยอะเลยเนี่ย เต็มเลย ลูกเล็กลูกน้อยเต็มเลย เยอะอ่ะ ปีนี้เยอะ แต่ปีที่แล้วที่โมนาเคยเห็น เพราะว่าโมนาเคยมาบ้านแกก็ประมาณกรกฎาสิงหาเนาะที่โมนาเคยมาดูบ้านแก ปีที่แล้วนะคะ สมัยยังไม่ตกลงปรงใจกันนะ ได้กินไม่กี่ลูก แต่ปีนี้ดูดกนะ ดูดิ ลูกเล็กลูกน้อย มือดำหน่อยนะคะ เดี๋ยวจับดินมั่งอะไรบ้าง เหมาะเลย ลูกเล็กลูกน้อยกำลังจะได้กินนะจ๊ะ อันนี้ก็คือผักสวนครัวอีกเนาะ ผลไม้ อันนี้น่าจะเป็น แพรเหรอ ลูกสีเขียวๆอ่ะ อุ้ยเยอะอะ เดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวได้กิน ต้นไม่สูงเนาะ พอเก็บกินได้ แต่ต้นนู้นมีแวว ต้นใหญ่ต้นนู้นมีแวว ลุงว่าถ้าผลผลิตปีนี้ ไม่ได้เยอะ ก็คงจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแอปเปิลมาแทน เพราะว่าปีนี้ดูๆแล้ว ลูกมาไม่เยอะ เห็นไหม เห็นลูกกันไหมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่ากิ่งมันแห้งแล้วเนี่ย เสียงมูเลอร์ร้องอยู่ในบ้าน นี่ ลูกมันเล็กๆนะคะ ลูกมันเล็กๆเนาะ อันนี้จะเป็นลูกสีดำๆ ปีนี้ต้องใส่ต้องพอเวลาดอกดอกผลออกต้องมีสมุดสักเล่มหนึ่งเอาไว้จด อุ้ยตายมีนก มีนก มีนก แอบดู มีนก มีนก อุ้ยเพิ่งเคยเห็นว่านกตัวเข้ามาอยู่ตรงนี้ เห็นรังมันนาน แต่เพิ่งเห็นว่ามีนกเข้า อ้อ เนาะ โอเค อ๋อ มันมีนกมาอยู่ตรงนี้ด้วย เราคิดว่าแกแขวนไว้เฉยๆ เออ มีนกเข้ามา ไปแล้ว เหมือนเคยพาดูแต่ดอกไม้ กิ่งไม้ใบหญ้า ไม่มีอะไรมากโมนา กิ่งไม้ใบหญ้าตลอด ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมเนาะ ดูธรรมชาติ สวยงามพักผ่อนบ้าง ให้สบายใจสบายใจเนาะ ขอทุกคน ขอทุกคน <laughs> พูดเพี้ยนแล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยไม่เจ็บไม่ไข้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสดชื่นทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ